Boom boom, chicka chicka, boom boom, chicka chicka, boom boom. Be abba dabba do do do, be abba dabba day, be abba dabba do do do, be abba dabba day.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Land and Home รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปดูบ้านพักที่อยู่อาศัย หรือคอนโดที่ทันสมัยตอบโจทย์ชีวิตคนเมืองกับเกต และวันนี้นะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ที่ชอบคอนโดที่มีการออกแบบที่เรียบง่าย แล้วก็มีพื้นที่ใช้สอยอย่างลงตัว คงจะถูกใจกันอย่างแน่นอน เพราะว่าคอนโดแห่งนี้สามารถทำให้คุณนั้นได้ปรับแต่งรูปแบบห้องได้ตามไลฟ์สไตล์ของคุณเองกับที่นี่ Swift Condo
การเดินทางก็แสนจะง่ายมากเลยนะคะ โดยมาเส้นทางด่วนบุรพาวิถี หรือทางด่วนบางนาบางประกง ให้ลงทางลงบางเสาธง จะเห็นซอยทางเข้า มีป้ายบอกทางไปวัดสิริเสาธง ให้เลี้ยวซ้ายเข้ามา ตรงมาอีก 100 เมตร สังเกตทางซ้ายมือจะเป็นซอยนัมเบอร์วัน ให้เราเลี้ยวเข้าซอยนัมเบอร์วันเลยค่ะ แล้วตรงไปอีก 100 เมตร ก็จะถึงสวิฟคอนโดแล้วค่ะ
ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับผู้ให้ข้อมูลโครงการของเรา นั่นก็คือคุณปุ๊กกรรมการผู้จัดการโครงการ Swift Condo สวัสดีค่ะคุณปุ๊ก
สวัสดีค่ะ
ค่ะอยากจะขอถามเริ่มคำถามเลยแล้วกันนะคะ เกี่ยวกับที่มาของโครงการค่ะอยากให้คุณปุ๊กเล่าสักนิดหนึ่งเกี่ยวกับ Swift Condo ค่ะ
ค่ะก็จริงๆแล้ว Swift คอนโดค่ะตอนแรกเนี่ยทางปุ๊กและทีมงานนะคะก็ได้มีการสำรวจตลาดบริเวณนี้
ค่ะ
ก็พบว่าที่อยู่อาศัยบริเวณนี้เนี่ยยังไม่เพียงพอต่อความต้องการ
อื
ค่ะก็เนื่องจากว่ามีนักศึกษามหาวิทยาลัยอัสสัมชัญนะคะค่อนข้างเยอะแล้วก็ยังมีกลุ่มคนทำงานในนิคมอุตสาหกรรมซึ่งเพิ่มปริมาณมากขึ้นเรื่อยๆ
ม ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วที่อยู่อาศัยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นลักษณะอพาร์ตเมนต์ซึ่งไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกเพียงพอค่ะแล้วก็รูปแบบอาจจะไม่สวยงามนักเราก็เลยคิดว่าถ้าเราได้สร้างคอนโดขึ้นมาในบริเวณนี้แล้วก็ตอบสนองความต้องการของกลุ่มลูกค้าค่ะในเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกแล้วก็
ค่ะ
เราสามารถปรับเป็นในเรื่องของการลงทุนได้ด้วยเพราะว่าคนที่อยู่แถวนี้ค่ะส่วนใหญ่เนี่ยก็คือจะอยู่เพื่อเหมือนกับว่าเป็นลักษณะการเช่าอะค่ะซึ่งถ้าเป็นคอนโดแล้วเนี่ยเขาสามารถที่จะเอาค่าเช่าอะค่ะมาผ่อน
อื ม ค่ะ
ชำระกับธนาคารสุดท้ายเนี่ยมันก็จะเป็นทรัพย์สินของเขาเอง
ค่ะ
อนาคตถ้าไม่อยู่แล้วก็ยังปล่อยเช่าได้ด้วยอะค่ะ
แล้วทำไมถึงเป็น Swift Condo อะคะคุณปุ๊ก
ค่ะก็จริงๆชื่อสวิฟคอนโดอะค่ะเป็นชื่อนกสวิฟเป็นนกชนิดหนึ่งอะค่ะ
ค่ะ อืม
ที่ สร้างสรรค์ที่อยู่ด้วยตัวเองหาทำเลที่พักที่เหมาะสม แล้วก็เป็นนกที่บินแรงแล้วก็บินเร็วอะค่ะก็คือเป็นที่มาของโครงการนี้ค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะอ๋ออย่างนี้เปรียบเสมือนว่าถ้าเกิดผู้ที่มาซื้อคอนโดเนี่ยก็สามารถเลือกตกแต่งห้องด้วยตัวของเราเองเหมือนกันที่นกทำรังแบบนี้ใช่ไหมคะที่ต้องการจะสื่อออกไป
ค่ะ ใช่ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ สำหรับการเดินทางมาที่โครงการนะคะคุณปุ๊กสามารถใช้เส้นทางไหนได้บ้างคะ
ก็ถ้าเกิดมาจากในเมืองนะคะก็ขึ้นทางด่วนบูรพาวิถีค่ะแล้วก็ลงตรงทางลงทางออกบางเสาธงอะค่ะง่ายนิดเดียวค่ะพอลงมาแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าซอยแรกเลยค่ะเป็นซอยมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญค่ะตรงเข้ามาแค่100เมตรเลี้ยวซ้ายเข้ามาอีก50เมตรถึงแล้วค่ะสวิฟคอนโด
ค่ะ ค่ะ ถึง โอเค
โครงการแรกเลยค่ะที่ใกล้ถนนใหญ่มากที่สุดค่ะ
ค่ะอยากให้คุณปุ๊กเล่าถึงจุดเด่นของโครงการ Swift Condo ค่ะ
ค่ะถ้าพูดถึงจุดเด่นของโครงการนะคะเราก็น่าจะเป็นเรื่องของ location อันดับหนึ่งเลยเพราะว่าเราเป็นโครงการที่ใกล้ถนนใหญ่มากที่สุดค่ะปกติเนี่ยค่ะคือเราจะมีบริการรถกอล์ฟรับส่ง
ค่ะ
24 ชั่วโมงสำหรับผู้อยู่อาศัยที่ต้องการออกไปหน้าถนนใหญ่อะค่ะก็จะมีกลุ่มคนทำงานที่ว่ารถบริษัทไปรับแล้วส่วนนักศึกษาเราก็จะมีรถตู้อะค่ะรับส่งตามตารางเรียนเลยตรงนี้เนี่ยมันทำให้เราได้รับ
ค่ะ ค่ะ
ได้กลุ่มเป้าหมายอะค่ะลูกค้าที่มาอยู่กับเราเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างมากขึ้นซึ่งเป็นจุดแข็งของเราเป็นจุดดีที่กลุ่มนักลงทุนเนี่ยมองว่าตรงนี้มันมีความเสี่ยงกับเขาน้อยลงในส่วนของผู้เช่าอะค่ะ
อืมค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วสิ่งอำนวยความสะดวกอะคะคุณปุ๊ก
สิ่งอำนวยความสะดวกที่นี่มีครบทุกอย่างเลยค่ะตั้งแต่ร้านสะดวกซื้อร้านซักรีดร้านอาหาร
ค่ะ
ห้องอ่านหนังสือฟิตเนสสระว่ายน้ำในส่วนของฟิตเนสนะคะปุ๊กพูดได้เลยว่าที่นี่เนี่ยมีเครื่องออกกำลังกายที่แทบจะมากที่สุดในโซนนี้แล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คือถือว่าครบวงจรเลย
ครบวงจรค่ะ
ค่ะโอเคค่ะ
แล้วก็ในส่วนของระบบความปลอดภัยอะค่ะ เรามีรปภทั้งกลางวันกลางคืน ส่วนของกลางคืนเนี่ยเราเซตไว้ให้มีผู้หญิงด้วย เพราะว่าเราก็ใส่ใจในลูกบ้านผู้หญิงอะค่ะว่าเพื่อความปลอดภัยอีกขั้นหนึ่งเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ภายในภายนอกโครงการเรามีกล้องวงจรปิดรอบโครงการเลยทุกชั้น
ค่ะ
ทุกชั้นแล้วก็ทุกส่วนของโครงการค่ะ เรามีนิติบุคคลดูแล 24 ชั่วโมง เปิดกล้องโชว์ตลอด เพราะฉะนั้นในเรื่องของความปลอดภัยอะค่ะ สบายใจได้ทั้งผู้ปกครองที่มีนักศึกษามาเรียน กลุ่มคนทำงานเอง
ค่ะ
เรา
สบายใจ
สบายใจได้ค่ะ เราให้ความสำคัญตรงนี้อันดับหนึ่งค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วอย่างรถกอล์ฟที่บอกว่ามีให้ใช้บริการตลอด24 ชั่วโมงนี่มีคนขับไปส่งไหมคะหรือว่า
ค่ะ มีค่ะ
เราขับไปเองเรา
มีค่ะ ก็คือเราจะมีเบอร์กลางอยู่
อ๋อ
ถ้าเกิดว่าลูกบ้านท่านใดที่ต้องการใช้บริการสามารถโทรไปได้เลยค่ะ แล้วก็จะจอดรออยู่หน้าโครงการเลย
ค่ะ อ๋อตลอด 24 ชั่วโมงเลยใช่ไหมคะถือได้ว่าครบครันมากเลยค่ะค่ะอยากให้คุณปูพูดถึงคำแนะนำในการเลือกซื้อคอนโดสำหรับคนที่ต้องบอกเลยว่ากำลังมองหาคอนโดและอยากอยู่คอนโดอย่างเงี้ยค่ะช่วยอยากให้คุณปูช่วยแนะนำหน่อยค่ะ
24 ชั่วโมงค่ะ ค่ะ ค่ะจริงๆอย่างแรกเลยก็น่าจะเป็นเรื่องของ location ที่สำคัญที่สุด
ค่ะ
เพราะว่ามันจะมีผลต่อการปล่อยเช่าแล้วก็ขายต่อในอนาคตก็อยากให้ดูเป็น location ที่การเดินทางสะดวกสบายค่ะแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกในโครงการมีครบตามที่เราต้องการไหม
ค่ะ
สระว่ายน้ำฟิตเนสร้านสะดวกซื้อต่างๆการบริการค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ปุ๊กคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้เลยน่าจะเป็นในเรื่องของการสร้างเสร็จก่อนขาย
ค่ะ
เพราะว่าปัจจัยเสี่ยงรอบด้านช่วงนี้มันก็เยอะค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
ในส่วนของโครงการที่สร้างแล้วหยุดสร้างหรือว่าสร้างห้องตัวอย่างแล้วถึงเวลาออกมาไม่เหมือนจริงตรงนี้ค่ะก็คือเราป้องกันได้โดยที่อยากให้ลูกค้าค่ะลองเล็งเห็นโครงการที่สร้างเสร็จแล้วเพื่อว่าจะได้ดูว่า
ค่ะ
สิ่งที่โครงการให้เนี่ยตอบสนองความต้องการของเราจริงๆแล้วหรือเปล่า
ค่ะ
ค่ะ
นอกจากนั้นก็ยังเป็นเรื่องของความปลอดภัยที่ต้องบอกว่า
ค่ะ
Swift Condo นี้มีครบวงจร
ใช่ค่ะ
ค่ะค่ะ แล้วเดี๋ยวรบกวนคุณปุ๊กพาไปชมห้องตัวอย่างได้ไหมคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ
ได้ค่ะ
Yabba dabba do do do. Yabba dabba day.
Amazing value. Only in Amazing Thailand.
เล็กยำที่หนึ่ง อ้าวเปิ้ลไปซื้ออะไรมากินเนี่ย
ทุกครั้งที่คุณสวมหมวกกันน็อก
วิทิต ครับ ลืมอะไรหรือเปล่า
ความห่วงใยนี้ จะอยู่กับคุณไปตลอด ร่วมสร้างกฎสวมหมวกกันน็อกในองค์กร สนใจรับแผนงานที่สอจร สนับสนุนโดยสสส.
เป็น อดีตนายกเทศมนตรี ทั้งห้าคนที่วางไว้มันน่าจะไปได้ไกลกว่านี้ การสูบบุหรี่ เป็นอันตราย ตอนแรกกลัวมากว่าเราจะเป็นได้หรือไม่ได้ ลอยลอยลองไห้จนน้ำตาไม่มี ผมเป็นมะเร็งของเสียง เนื่องจากควันบุหรี่ ตั้งแต่ที่ไม่ได้สูบบุหรี่
เลิกเกรงใจคนที่ทำร้ายคุณ
ค่ะคุณปุ๊กคะแล้วรูปแบบของห้องค่ะมีรูปแบบยังไงบ้างคะมีกี่รูปแบบ
โครงการเราจะมีห้องทั้งหมด 4 แบบค่ะ A B C D
ค่ะ
Type A เนี่ยจะเป็น1ห้องนอน
ค่ะ
1ห้องนอนแบบเล็กอะค่ะ Type B จะเป็น1ห้องนอนแบบใหญ่ แล้วก็
ค่ะ
C กับ D เนี่ยจะเป็น2ห้องนอน ก็จะมีทั้ง2ห้องนอนเล็กกับ2ห้องนอนใหญ่ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวปุ๊กพาดูห้อง Type A ก่อนนะคะ
อันนี้เป็นห้อง Type A ใช่ไหมคะ
ค่ะ1 ห้องนอนค่ะ
โอเคค่ะ
29.92 ตารางเมตรค่ะ
ค่ะ
เปิดเข้ามาก็จะเจอห้องน้ำก่อนเลยอยู่ขวามือนะคะ
ค่ะ
เราใช้สุขภัณฑ์เนี่ยของ American Standard ทั้งหมดเลย
ค่ะ
แล้วก็ใช้ตู้อาบน้ำของ Oversea รับประกัน 5 ปีค่ะแล้วก็เข้ามาในห้องเนี่ยผนังอะค่ะ
ค่ะ
wallpaper ห้องตัวอย่างกับห้องจริงเราให้เหมือนกันหมด
ค่ะ
แปลว่าลูกค้าดูห้องตัวอย่างของเราเนี่ย 95% เหมือนจริงแล้วค่ะ สิ่งที่เราจะเอาออกค่ะ ก็จะเป็นแค่พวกของตกแต่งต่างๆค่ะในส่วนของเฟอร์นิเจอร์ค่ะก็จะมีเริ่มต้นตั้งแต่
อื ม ค่ะ
shelf
ค่ะ
โซฟา โต๊ะกลางโซฟา
ค่ะ
ตู้วางทีวี shelf ติดผนัง
ค่ะ
ชุดครัวของ Modern Form ให้หมดเลยค่ะ
ให้หมดเลยใช่ไหมคะ
ค่ะเครื่องใช้ไฟฟ้า ตู้เย็น 6 คิว ไมโครเวฟ ทีวี 32 นิ้ว ให้หมดเลยค่ะ
อันนี้คือให้พร้อมอยู่เลยใช่ไหมคะ
ให้พร้อมอยู่เลยค่ะ คือหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย
อืม
มีครบทุกอย่างแล้ว
ค่ะ
ค่ะ ส่วนตรงนี้ค่ะ ก็คือเราจะกั้นห้องแบ่งส่วนระหว่างห้องนอนกับห้องนั่งเล่นเพื่อความเป็นสัดส่วนค่ะ
ค่ะ
เข้ามาในห้องนอนนะคะ ก็จะมีเตียงให้ แล้วก็ชุดโต๊ะเขียนหนังสือ ในส่วนของเตียงค่ะ
ค่ะ
ฟูกเราก็มีให้ ไม่มีแค่ปลอกหมอน
ค่ะ
หมอนเท่านั้นเอง ผ้าม่านมีให้ เป็นผ้าม่านทึบแสง
ค่ะ
แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าใหญ่เป็น
ค่ะ
built-in นะคะ ตรงนี้เนี่ยโครงการเราเนี่ยเลือกใช้เฟอร์นิเจอร์ built-in เกือบจะทั้งหมด เพราะว่ามันจะเป็นการใช้พื้นที่ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพอะค่ะ ก็คือเป็นประโยชน์ต่อตัวลูกบ้านเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็แอร์ก็คือมีติดให้เรียบร้อยค่ะ
คือพร้อมอยู่
พร้อมอยู่แล้วราคานี้
ค่ะ
ค่ะ
โดยเฉลี่ยแล้วประมาณราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะคุณปุ๊ก
สำหรับห้องนี้อะค่ะ ราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่1.4 ล้าน
ค่ะ
ค่ะ1.4 ล้านหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย
ถือได้ว่าคุ้มมากๆแล้วสำหรับคนที่ต้องการเป็นนักลงทุนนี้
คุ้มมากค่ะ นักลงทุนถ้าห้องนี้อะค่ะปกปล่อยเช่าอยู่ที่ 8,500
ต่อเดือน
ต่อเดือนใช่ค่ะ
8,500ถือว่า สุดคุ้มแล้วนักศึกษาราคานี้โอเคมากเลย
โอเคค่ะ ไม่มีปัญหา
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปที่ห้องต่อไปกันดีกว่าค่ะ
ค่ะ
ค่ะคุณปุ๊กแล้วห้องนี้เป็นรูปแบบห้องแบบไหนคะ
ห้องนี้จะเป็น Type B ค่ะ พื้นที่อยู่ที่ 32 ตารางเมตรห้องนี้เนี่ยบอกได้เลยว่ามันเป็น
ค่ะ
best seller ของ Swift Condo เลย เราใช้โทนสีสดใส wallpaper ที่เราใช้ค่ะ
ค่ะ
เป็นสีแดง ห้องจริงก็เป็นตามนี้เลยนะคะ เป็น
ค่ะ
wallpaper ของ SB ค่ะ สะท้อนความสดใสของชีวิตวัยรุ่นค่ะ
ค่ะ
ส่วนในส่วนของเฟอร์นิเจอร์ค่ะ ก็เหมือนเดิมก็คือมีเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวให้ครบหมดนะคะ
ค่ะ
โต๊ะเขียนหนังสือจะเป็นตัวนี้เป็นโต๊ะอเนกประสงค์
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็จะต่างจากห้องเมื่อสักครู่อะค่ะ ตรงที่ว่าห้องเมื่อสักครู่เนี่ยจะเป็นการกั้นห้องในลักษณะบานกั้นอเนกประสงค์ แต่ห้องนี้เนี่ยเราจะเป็นกำแพงเลย เปิดประตูเข้าไปเป็นอีกหนึ่งห้องนอนจะแบ่งสัดส่วนชัดเจนค่ะ
ค่ะ
พอเข้ามาในห้องนอนนะคะเราก็จะเลือกใช้วอลเปเปอร์สีโทนอบอุ่นขึ้นมานิดนึง เวลาหลับจะได้นอนหลับสบายค่ะ
ค่ะ
ห้องของ Type B อะค่ะ จะเป็นห้องมุมทั้งหมดเลยค่ะ
สีเดียวกันหมดเลยไหมคะทุกห้อง
เหมือนกันทุกห้องค่ะ ลูกค้าส่วนใหญ่ที่มาเนี่ยก็จะชอบวอลเปเปอร์เนี่ยค่ะเป็นหลักเพราะว่าเข้ามาแล้วจะรู้สึกว่าสดใสนะ
อืม
พอมาของห้องนอนเนี่ยก็จะอบอุ่นขึ้นหลับสบายดูสะอาดใช่ค่ะ
ค่ะ ดูสะอาดและดูสะอาดใช่
แบ่งสัดส่วนชัดเจน
ค่ะ
เป็นหนึ่งห้องนอนเหมือนกันอีกหนึ่งทางเลือกให้กับลูกค้าที่อยากได้หนึ่งห้องนอนแต่พื้นที่กว้างขึ้นมาอีกหน่อยเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งเนี่ยในส่วนของ
ค่ะ
Type B อะค่ะ ห้องน้ำเราก็จะกว้างกว่า Type A ด้วย
ค่ะ
ค่ะ
ราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะ
ราคาอันนี้จะอยู่ที่1.6 ล้านค่ะ
ค่ะ
ปล่อยเช่าอยู่ที่ประมาณ 9,500
ต่อเดือน
ค่ะ ใช่
ถือว่าโอเคแล้วห้องใหญ่ขึ้นมากว่าเมื่อกี้เยอะเยอะเยอะเลย
ค่ะ ค่ะลูกค้าส่วนใหญ่
Boom boom, boom boom, boom boom. Ba-da-ba-do-do-do, ba-da-ba-day, ba-da-ba-do-do-do, ba-da-ba-day, ba-da-ba-do-do-do, ba-da-ba-day, ba-da-ba-do-do-do, ba-da-ba-day. Boom boom, boom boom, boom boom, boom boom. Ba-da-ba-do-do-do, ba-da-ba-day, ba-da-ba-do-do-do, ba-da-ba-day, ba-da-ba-do-do-do, ba-da-ba.
นี่ฟ้าถามจริงเหอะ จะอยากได้กระเป๋าแพงๆไปทำไม
ก็ฟ้าชอบอ่ะ
และยังอยากได้คนโน้นคนนี้อีก
ก็ฟ้าอยากได้อ่ะ
ที่อยากได้แหวนเพชรที่ดินบ้านรถสปอร์ต
ฟ้าก็อยากมีความสุขแบบคนอื่นเขาบ้าง
และตอนจบอ่ะ สุขไหมล่ะ
ไม่
ก็เลิกอยากก่อนดิ ความอยากเป็นต้นเหตุแห่งทุกข์ ไม่อยากก็ไม่ทุกข์ เชื่ออารยานะเรยา
เอ้ยจะเอ่ยถึงการปฏิบัติธรรม หลายคนแอบคำแล้วก็ว่าไม่ บางคนอ้างว่าเวลานั้นไม่มีแต่ที่ไปเที่ยวโคโยตี้ทั้งคืนก็ยังไหว ไปลองนั่งนิ่งดูสัก10 นาที ดูลมหายใจที่มีว่าเข้าออกอยู่ไหมเอ้ยไปถามธรรมว่าที่ไหนดี เอ้ยถามว่าธรรมนะที่ไหนดีแล้วลองคลิกที่เว็บนี้แล้วจะเข้าใจเอชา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 หน่อยแม่เออ
ไปไหนใกล้ๆใช้จักรยาน ของท้ายรถซดน้ำมัน รอแฟนไม่ขับให้ดับเครื่อง เช็คลมยางเป็นประจำ
พี่ขาคันนู้นน่ะรถพี่
แต่คันนี้รถหนู
ทางเดียวกันไปด้วยกันไหมครับ
แชร์ให้รู้ โชว์ให้เห็นเป็นคนประหยัดน้ำมัน
ผมเชื่อในความคิดของตัวเองมาตลอด เลือกที่จะเป็นเด็กหลังห้องบ้าง ทำอะไรอำพามดูเท่ดิ อย่างบุหรี่เนี่ย สูบไปไม่ติดหรอก เดี๋ยวก็เลิกได้ เฮ้ยอยากเขกหัวตัวเองจริงๆที่คิดผิด ผมแก้ไขอดีตไม่ได้ แต่ผมเตือนคุณได้ ถ้าคิดจะสูบบุหรี่ อย่าเลย
นี่เป็นในส่วนของโซนอะไรคะคุณ
ห้องนี้จะเป็น Type C ค่ะจะเป็นแบบ
ค่ะ
2 ห้องนอน 1 ห้องนอนใหญ่ 1 ห้องนอนเล็ก พื้นที่จะอยู่ที่ประมาณ 44 ตารางเมตร
ค่ะ
ความพิเศษของห้อง 2 ห้องนอนค่ะ อย่างที่เมื่อสักครู่พาดู 2 แบบแล้วเนี่ยจะสังเกตได้ว่าเราจะเป็นไมโครเวฟ
ค่ะ
เราจะไม่มีที่ดูดควัน
ค่ะ
ถ้าเป็น 2 ห้องนอนเราจะมีชุดเตาไฟฟ้ากับที่ดูดควันของเตกาให้ด้วย
ค่ะ
แล้วก็ห้องนี้เราจะเน้นการตกแต่งสไตล์เอาใจผู้หญิงหน่อย โทนสีจะออกครีมครีมขาวๆอบอุ่น เน้นฟังก์ชันห้องนั่งเล่นให้กว้างค่ะ เพราะว่าอย่างลูกค้าค่ะส่วนใหญ่ก็คือจะชอบอยู่ห้องนั่งเล่น ดูทีวีใช้พื้นที่ใช้สอยในส่วนนี้มากที่สุด
ค่ะ
ค่ะ ห้องนี้จะมีห้องนอนใหญ่ ห้องแรกก็จะเป็นห้องนอนใหญ่ก็จะกว้างเลย
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อแล้วก็มีประตูสามารถทะลุเข้าห้องน้ำได้เหมือนกันฝั่งนี้
ใช่ สำหรับห้องนี้เราจะมีห้องน้ำห้องเดียวแต่เป็นห้องน้ำใหญ่ค่ะห้องน้ำเนี่ยจะมีห้องนอนหลักที่เข้าไปได้เลยส่วนห้องนอนเล็กอาจจะต้องเดินผ่านห้องนั่งเล่นหน่อย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แต่ก็ใหญ่
ก็คือวอลเปเปอร์ที่ให้ก็จะเป็นลายนี้เลยอย่างที่แจ้งว่า ห้องตัวอย่างยังไงห้องที่ได้อย่างนั้น
เฟอร์นิเจอร์อะไรก็แบบนั้นเหมือนกันเลย
ใช่ค่ะจะไม่มีแค่ prop ดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ ตู้เสื้อผ้าก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าใหญ่ เราเน้นตู้เสื้อผ้าค่ะเพราะว่าเรารู้สึกว่าผู้อยู่อาศัยส่วนใหญ่เนี่ยมีปัญหาเรื่องตู้เสื้อผ้าเยอะ อันนี้เป็นในส่วนของห้องน้ำนะคะ
ค่ะ
ก็จะกว้างขวางสำหรับห้องนี้สามารถตั้งเครื่องซักผ้าเพิ่มได้เลย
ค่ะ
ค่ะ
กว้างมากห้องน้ำ
ค่ะ ไปดูห้องนอนกันห้องนอนเล็กค่ะ
โอเคห้องนอนเล็ก
ค่ะ
โอเค
สำหรับห้องนี้จะเป็นห้องนอนเล็กค่ะ คือจริงๆแล้วเนี่ยลูกค้าสามารถเลือกได้ตกแต่งเป็นห้องทำงานก็ได้
ค่ะ
แต่ว่าอันนี้เราโชว์ให้เห็นเป็นห้องนอนไว้ก่อนค่ะ
ค่ะ
ก็ถ้าเกิดว่าเป็นห้องนอนเฟอร์นิเจอร์ก็จะมีให้ตามนี้เลย
แล้วถ้าสมมุติว่าลูกค้าเลือกที่อยากจะเปลี่ยนอย่างเงี้ยค่ะคือยังไง
ค่ะ อยากจะเปลี่ยนให้ค่ะ ก็คือจะไม่มีเฟอร์นิเจอร์ built-in แล้วก็เอาออกให้
อ๋อแล้วมีเฟอร์นิเจอร์พวกสมมติอยากได้เป็นโต๊ะห้องทำงานจะมีเฟอร์นิเจอร์อ๋อมีเปลี่ยนให้แทนเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ มีมาแทนให้ใช่ค่ะก็คือแล้วแต่ลูกค้าเลยว่าลูกค้าชอบแบบไหน
ค่ะคุณบุ๊คแล้วเรื่องของราคาของ type นี้เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ห้องนี้จะราคาเริ่มต้นอยู่ที่2.2 ล้านค่ะ ปล่อยเช่าเนี่ยจะอยู่ที่ 13,000
ค่ะ
ค่ะ ห้องนี้เนี่ยเป็นที่ถูกใจสำหรับนักศึกษามากขายดีมาก
ค่ะ
ถ้านักศึกษาส่วนใหญ่เข้ามาจะ ชอบห้องนี้
ห้อง type นี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ ค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าโซนห้องนั่งเล่นค่อนข้างกว้างอะค่ะ
รองรับเพื่อนฝูง
ใช่
ค่ะตอนนี้เรามาอยู่กันที่ส่วนไหนของคอนโดคะคุณปุ๊ก
ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ห้อง Type D ค่ะ เป็น Type ที่ใหญ่ที่สุดของ Swift Condo แล้วค่ะ พื้นที่โดยประมาณจะอยู่ที่ 57 ตารางเมตรค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะคะ
โอเคค่ะ
เชิญค่ะ เข้ามาค่ะ พื้นที่โซนแรกก็จะเป็นโซนของห้องครัว ก็คืออย่างที่แจ้งว่าถ้าเป็น
ค่ะ
2 ห้องนอนเนี่ย เราจะมีชุดเตาไฟฟ้ากับที่ดูดควันให้ด้วย
ค่ะ
ค่ะ เข้ามาอีกหน่อยก็จะเป็นโซนรับประทานอาหารค่ะ เฟอร์นิเจอร์ที่เห็นชุดรับประทานอาหารนี่ก็คือให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีโซฟาใหญ่ค่ะ
ค่ะ
พื้นที่ในส่วนนี้เนี่ยจะค่อนข้างกว้าง เพราะว่าห้อง Type D เนี่ยอย่างที่แจ้งว่ามันเป็นห้องที่ใหญ่ที่สุดแล้ว เราเน้นการอยู่แบบสบายค่ะ
ค่ะ
เป็นครอบครัว แล้วก็เน้นการตกแต่งเลือกใช้วอลเปเปอร์ที่ดู grand ดูมีราคา อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนใหญ่นะคะ เป็นห้องนอนหลักของห้องนี้ค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีฝั่งนี้ก็จะเป็นเตียงนอนเป็นตู้เสื้อผ้าเหมือนเดิม แล้วก็เราจะมีห้องน้ำซึ่งต่อเนื่องไปอีกห้องนึงค่ะ ก็คือใช้ร่วมกัน
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราเดินไปดู
ค่ะ ทะลุมาได้เลย
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะสามารถทะลุหากันได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อย่างราคาของห้องนี้เท่าไหร่อะคะคุณปุ๊ก
ราคาห้องนี้จะเริ่มต้นอยู่ที่2.7 ล้านค่ะ
ค่ะแล้วอย่างเงี้ยราคาถือว่าสูงผลตอบแทนสำหรับนักลงทุนนี่เป็นยังไงคะคุณปุ๊ก
ค่ะ จริงๆจะถือว่าสูงไหมก็คิดว่าไม่นะคะ เพราะว่าห้องนี้พื้นที่ค่อนข้างใหญ่ 57 ตารางเมตร แล้วผลตอบแทนเนี่ยห้องนี้เราปล่อยเช่าอยู่ที่ 16,000 บาท
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะสุดท้ายนี้ค่ะอยากให้คุณปุ๊กฝากถึงช่องทางการติดต่อสำหรับคนที่สนใจเกี่ยวกับโครงการ Swift Condo ค่ะ
ค่ะ ผู้ที่สนใจนะคะสามารถโทรนัดเพื่อเยี่ยมชมโครงการได้ที่เบอร์ 02-183-7058 ค่ะ สำนักงานขายเปิดทุกวัน 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นค่ะ หรือสามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.swiftcondo.com ค่ะ
ทั้งหมดนี้คือ Swift Condo นะคะซึ่งต้องถือเลยว่าเป็นคอนโดที่ทันสมัยและตอบโจทย์การใช้ชีวิตสำหรับผู้อยู่อาศัยและนักลงทุนได้เป็นอย่างดีทั้งเรื่องของความสะดวกสบายรวมไปถึงทำเลที่ตั้งที่อยู่ติดถนนใหญ่และสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครันและที่สำคัญสร้างเสร็จพร้อมอยู่สุดท้ายนี้นะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่ต้องการติดตามข้อมูลข่าวสารของทางรายการสามารถเข้าไปกดไลค์แฟนเพจกันได้ที่ Facebook รวมไปถึงอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือ Instagram ตามที่อยู่ข้างล่างนี้นะคะสำหรับวันนี้รายการ Land and Home และเกตต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ